ได้รับความเสียหายจากเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องใครได้บ้างนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ฟังกันเลยนะคะ การกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐต่อบุคคลภายนอกเนี่ยแบ่งได้เป็น 2 ประการด้วยกันนะคะ ประการที่1นะคะก็คือจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐเองนะคะ ประการที่2นะคะก็คือเป็นการละเมิดโดยส่วนตัวนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นจาก การปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่หรือว่าในทางส่วนตัวอื่นๆนะคะ ทีนี้ถ้าเราได้รับความเสียหายจากเจ้าหน้าที่รัฐที่เกิดขึ้นขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่นะคะ เราจะต้องฟ้องหน่วยงานของรัฐที่ เจ้าหน้าที่รัฐนั้นสังกัดอยู่นะคะ หากเขาไม่มีต้นสังกัดเลยเนี่ยเราก็จะต้องฟ้องกระทรวงการคลังนะคะ ทั้งนี้นะคะเป็นไปตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้เขาออกมาเพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐขณะปฏิบัติหน้าที่นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครกล้าปฏิบัติงานเลยนะคะ เมื่อเราฟ้องหน่วยงานของรัฐที่เป็นต้นสังกัดแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาจะไปไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำละเมิดเองตามสัดส่วนความรับผิดของเจ้าหน้าที่รัฐนั้นๆนะคะ แต่ถ้าเข้ากรณีที่2เนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมาละเมิดเราโดยทางส่วนตัวก็คือไม่ใช่ปฏิบัติหน้าที่เนาะเราก็สามารถฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐนั้นเองได้เลยค่ะ สำหรับจะต้องฟ้องศาลไหนจะไปศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะปุ๊กจะมาให้คำตอบค่ะ